กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ชายทะเลแห่งหนึ่ง ลมทะเลพัดโบกบินเย็นสบาย เสียงคลื่นซัดสาดไพเราะเสนาะหู ณ ที่แห่งนี้นี่เอง มีครอบครัวเต่า อาศัยอยู่ มีแม่เต่าและลูกเต่า เป็นพี่น้องที่รักกันมาก ไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ และวันนี้ก็เช่นกัน แม่เต่า พาลูกเต่าออกมา และก็ลูกเต่าอยากจะขอไปเล่นข้างนอก
ไปไหนดีอะแม่แม่จะพาไปไหนคะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษค่ะน้อง
วันนี้เราอยู่บ้านนะแฟนนะลูกนะ
ไม่อยากอยู่อ่ะ ขอไปเล่นกับเพื่อนได้ไหมอ่ะ
นะ ลูกจะไปเล่นกับเพื่อนเหรอจ๊ะ
นะ
งั้นก็ได้แต่ว่าแม่ได้ข่าวมานะว่าแถวเนี้ยมีผู้ร้ายนะชอบมาจับลูกสัตว์อะไปขาย ลูกต้องระวังนะจ๊ะ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวจะระวังตัวไปเร็วน้องเนาะเดี๋ยวพาน้องไปด้วยนะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวดูให้ไปเร็วไปเล่นกับตะภาพสิเร็วเร็วเร็ว
ลูกคนนี้ดูสิพูดยังไม่ทันไรเลย ก็เดินหนีแม่ไปซะละ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะ
และแล้วลูกเต่าก็ไม่ฟังคำของคุณแม่ รีบวิ่งไปเพื่อจะเล่นกับตะพาบน้ำและเพื่อนๆ เหตุการณ์จะเป็นยังไงเด็กๆไปติดตามชม
น้องมาเร็วเร็วเร็ววิ่งมาเร็วเร็วคานเร็วเร็วเร็วคานเร็วเร็วคานมาเร็วใครไปถึงเส้นชัยก่อนชนะแล้วแล้ววิ่งแล้วมาหน่อยเร็ว มาเร็วโอ้ ชนะแล้ว
ระหว่างที่เด็กๆเล่นกันอยู่นั้น หารู้ไม่ว่า มีเจ้าจระเข้ตัวร้ายแอบมองอยู่ด้านหลัง
สนุกไหม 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 ไปเล่นอะไรดีอ่ะขุดดินหาไข่ดีกว่าเอาป่ะ
เอาตรงนี้เลยนะ
ได้ได้ได้ขุดกันเราช่วยกันเร็วขุดนะใครขุดหาเจอก่อนกันชนะเอาอุ้ยอุ้ย ได้ยังได้ยัง ช่วยเร็วช่วยกันนะจะได้ชนะก่อนนะหาเจอหรือยัง เจอไหมอ่ะ ไหนนะไม่มีไข่เลยเหรอ
เด็กๆเล่นกันอย่างสนุกสนาน เจ้าจระเข้ตัวร้ายที่กำลังแอบซุ่มมองอยู่ด้านหลังก็ได้ปรากฏตัวขึ้น
เล่นน้ำต่อป่ะลงน้ำป่ะเดี๋ยวเราลงน้ำไหม ลงดิ คนเดียวก็ลงน้ำไม่หนาวหรอหนาวไปกันนะ ไปกันเถอะนะ ไปไหนไปตรงนู้นนะ ไปดูสิมีอะไรกินบ้างหิวแล้วหิวไหมหิวหิวไป รอด้วยดิรอด้วยดิรอด้วย รอด้วย
ดังนะ เอาว่าได้ กินอะไรบางอย่างแหละ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วพักก่อน พักก่อน
วันนี้เรามีขนมมาหลอกล่อ
เหนื่อยแล้วนั่งก่อนนะ
เยอะ
โอ๊ยหงายท้องแล้วเปล่า
เจ้าจระเข้ใช้ทั้งขนมและใช้ของเล่นเพื่อที่จะมาหลอกล่อให้เด็กๆเดินไปในทาง ที่คอยจับเด็กๆไว้
ไม่เป็นไรไม่กินไม่กิน
เด็กๆจ๋า
ตัวอะไรนะ
วันนี้ ฉันมี ขนมอร่อยอร่อยมาให้เด็กๆกิน
ขนม
เนี่ย
อร่อยมาก
ของเล่นแล้วก็มีขนมเยอะเลยเด็กๆกินไหม กินไหมเด็กๆเราไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะ เรามีอีกที่บ้านของเรามีขนมเยอะแยะมากๆเลย ดูสิของเล่นเยอะ มาขนมก็เยอะเลยนะมาดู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  มาดูมาดูเร็ว
ไปไหนอ่ะ
เห็นไหมขนมเยอะเลยนะของเล่นก็มีที่บ้านเรามีทั้งของเล่นมีทั้งขนมพวกเจ้าไปกับเราไหม
ไม่เอาไม่เอาเต่าน้อยไม่เอาแม่บอกว่าเราไม่รู้จักใครอย่าไปเอาของของเขาไม่เอานะขนมนะน่ากินนะไม่เป็นไรเรามีเยอะแล้วเราที่บ้านเรามี
เรามีขนม เรา ที่บ้านเรานะมีขนมเยอะของเล่นเยอะและที่บ้านเรามีแต่ความสนุกสนานพวกเจ้าอยากไปกับเราไหม ไปไหมพวกเจ้าอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วกลับกันเถอะเต่าน้อยไม่เอาเดี๋ยวเขาพาเราไปไหนก็ไม่รู้
เรา เชื่อเราสิ
แม่บอกว่ายังไงเต่าน้อยกลับเถอะ
จระเข้อย่างเราไม่โกหกหรอก
กลับนะกลับเถอะ
ไปไป
เอา กลับ
เรา
ไม่เอาวันหลังโอ้ไม่เอาอันตราย
จระเข้อย่างเราไม่โกหกหรอกนะ
ไปเลยไปเถอะไม่เอา อยากกินอ่ะไม่ต้อง
ทำไมเจ้าพวกเต่าเป็ด แล้วก็ตะภาพน้ำของกันล่ะทำไมไม่มากับเรา ทั้งที่เรามีขนมเยอะ ของเล่นก็มีเยอะบ้านของเรามีแต่ความสนุกสนาน ทำยังไงดี เดี๋ยวเราจะไป ทำการหลอกล่อเพื่อให้เจ้า เต่า เป็ดแล้วก็ตะภาพน้ำเชื่อเราแล้วก็ไปกับเรา แล้วพวกนั้นก็จะเสร็จเราแน่ๆเลย
และเช้าวันรุ่งขึ้น แม่เต่ารู้สึกไม่สบาย ก็เลยวานให้ลูกเต่าไปหาอาหารแทน
คืนนอนดึกไปหน่อย วันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายเลย เอ๊ะ แล้วลูกๆของเราหายไปไหนล่ะ
อยู่น้ำ
ลูกจ๋า ลูกอยู่ไหนกันเลยตื่นกันหรือยังอะหรือยังจ้าลูกจ๋า
ใครเรียกอ่ะอ๋อง่วงไม่ตาย
ลูกวันนี้แม่ไม่ค่อยสบายลูกลูกไปหาอาหารแทนแม่ได้ไหมจ๊ะลูกตื่นหรือยังจ๊ะ
ใครเรียกอ่ะ
อ่ะลูกตื่นได้แล้ว
เรียกยังไม่อยากตื่นเลย โอ๊ยมาน้อง
แม่บอกแล้วให้อยู่บ้านอย่ามัวแต่ออกไป
วันนี้ไม่เห็นมีเด็กๆมาให้เราหลอกเลย หงุดหงิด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  เฮ้ย
ลูกจ๋าวันนี้แม่ไม่ค่อยสบายเลย
เด็กๆไปไหนกันหมดเนี่ย
เป็นอะไรจ๊ะ
แม่ปวดหัวนิดหน่อยอะลูกไปหาอาหารแทนแม่ได้ไหมจ๊ะ
ได้สิ เดี๋ยวลูกเต่าไปหาให้นะแม่อยู่บ้านนะ นี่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 น้องๆดูแลแม่ดีๆนะจ๊ะแม่ไม่สบายอยู่บ้านกับแม่นะไม่ต้องไปเดี๋ยวพี่ไปเองเดี๋ยวพี่ไปเองโอเคนะนั่งลงนั่งลงดูแลแม่นะ
ลูกเดี๋ยวก่อนลูกอย่าลืมนะ ระวังตัวด้วยนะ ลูกคนนี้ไม่ไหวเลยจริงๆอ่ะลูกจ๋าเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันแล้วกันนะ เดี๋ยวไปรอพี่ในบ้านกันละกันเดี๋ยวพี่ไปหาอาหารให้แม่นะ
ตอนแรกๆก็หงุดหงิดไม่มีเด็กๆมาให้เราหลอกเลย จระเข้อย่างเรารู้สึกโมโหและหงุดหงิดมากๆ ได้กิน เด็กๆหิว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 เหลือเกิน
เย้ ได้ออกมาข้างนอกแล้วดีใจจังเลย
เฮ้ยเจ้าเต่ามานี่แล้ว
อ้าว น้าวันนั้นน่ะใช่ป่ะ
จำเราได้ไหม
จำได้ น้าบอกว่ามีข องเล่น มีขนมให้กิน จริงเปล่า
จริงๆสิเราไม่ได้โกหกเราเป็นจระเข้ที่พูดแต่ความจริงนะ
กำลังอยากกินอยู่เลย
งั้นก็ต้องไปกับเราสิ ไปกับเรา
ไปไหนอ่ะ
ไปกับเราแล้วเราจะมีขนมอร่อยอร่อยมีของเล่นให้เล่นเยอะเลย
กินก่อนไม่ได้หรอหิว
อยากกินใช่ไหม
อยาก
ไปกับเราเชื่อฟังเจ้าต้องเชื่อฟังเราไปกับเราเราจะมีของเล่นและก็มีขนมให้เจ้ากิน
และแล้วเต่าน้อยก็ยอมตามจระเข้ไป แต่หนทางที่เดินไปนั้นไกลมากทำให้เต่าน้อยรู้สึกเหนื่อยและท้อเกิดบ่นขึ้นมา
มาเร็วๆตามเรามา เจ้าอยากกินของอร่อยอร่อยเจ้าก็ต้องอดทนสิ
เหนื่อยแล้วมันเดินไม่ไหวแล้วอ่ะ
เจ้าเต่า เจ้าไม่มีความอดทนเสียเลยนะเจ้าเนี่ย
ไม่จริงไม่จริงตอนเต่าอดทน
ถ้าเจ้าอ่ะ อดทนแล้วเจ้าจะได้กินของอร่อยอร่อยแล้วก็
มันหิวอ่ะ
อยากกินไหมล่ะ เอาไหม นี่ มีขนม อร่อยไหม
มันยังไม่อิ่มอ่ะมันยังไม่อิ่ม
มีผงโกโก้ด้วย
และแล้วความอดทนของเจ้าจระเข้ก็หมดลงและก็เผยธาตุแท้
กินตรงนี้เลยหิวหิวไม่ไปแล้วไม่เดินแล้ว
ออกมา
ฉันไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วกับเจ้า มากับข้า ฉันไม่ไหวแล้วฉันอดทนไม่ไหวแล้ว เจ้าหยุดเลยเจ้าหยุด ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วเราจะพูดแต่ความจริง ทีนี้เราจะพูดความจริง
อ้าวเมื่อกี้ไม่พูดความจริงเหรอ
ไหนไหนก็ไหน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 เจ้าก็ถูกเราหลอกมาแล้วนะ
ไม่เอาอ่ะ
จระเข้อย่างเราเนี่ย
ว่าแล้ว
เราเนี่ย เป็นจระเข้ที่หลอกเจ้ามากินยังไงล่ะ
หลอกไปกินเหรอไม่เอา
ฉันชอบกินเด็กอย่างเจ้าฉันเป็นจระเข้ที่ชอบจับเด็ก มากินเลย
ไม่เอาช่วยด้วยแม่จ๋า
เจ้าเต่าอย่างเจ้าต้องเป็นเนื้อหวานหวานแน่ๆเลย
ไม่เอาปล่อย
หยุด
ปล่อย
ไม่ เจ้าต้องฟังเรา
นี่โอ้ น้องมันแข็งนี่เอากระดองมาทุบ
เจ้าเต่าแรงเกิน เจ้าเชื่อแล้วแล้วเจ้าต้องกิน
ไม่เอา
ถูกเรากินแน่ๆเลย
ไม่อยากโดนกินอยากโตอยากโตไม่อยากโดนกิน
ลูกเต่าวิ่งหนีเจ้าจระเข้ใจร้ายลงมาในทะเลและมาแอบซ่อนตัวอยู่กับปะการังและสาหร่าย เจ้าจระเข้หายังไงก็หาไม่เจอ เพราะปะการังและสาหร่ายได้ช่วยบังตัวเจ้าเต่าน้อยไว้
เจ้าเต่าน้อย
เจ้าเต่านี่มันไวจริงๆเลยไหนบอกว่าเจ้าเต่าตัวเตี้ยไม่ใช่เหรอ สาลายมีไหมเนี่ย
เมื่อหาไม่เจอ เจ้าจระเข้ตัวร้ายก็หมดความอดทนและก็ล่าถอยไป
โอ๊ย หายไปไหนแล้วล่ะ ไหนๆก็หาไม่เจอ เราจะออกไปตามหา พวกเจ้าจำไว้ให้ดีๆนะ อย่าเผลอเชื่อคนง่าย ไม่งั้นจะเสร็จเราทุกคนเลยเด็กๆพวกนี้ฮ่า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 
เอา เจ้าเต่าน้อยออกไปได้แล้วล่ะ เจ้าเต่าน้อย
โอ๊ย
เห็นไหมเนี่ยเป็นเพราะว่าเจ้าไม่เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าเห็นไหมเลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
โอ๊ย
ต่อไปนี้เจ้าต้องจำไว้นะว่าการไม่เชื่อฟังพ่อแม่น่ะเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำรู้ไหม
โอ๊
ต่อไปนี้นะถ้าเจ้าไม่เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะต่อไปนี้พวกเราจะไม่ช่วยเจ้าแล้วนะรู้ไหมเจ้าเต่าน้อย
ย ใช่ใช่จำได้แล้วเราจะไม่ช่วย
ใช่
จ้าจ้า
คนที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่
รู้ไหม
ขอบคุณจ้าท่านสาหร่ายและท่านปะการังขอบคุณค่ะ
ได้เลยต่อไปนี้เจ้าต้องเป็นเด็กดีนะ เดี๋ยวกระแสนะกำลังจะมาเดี๋ยวเราจะช่วยพัดเจ้าไปที่บ้านนะพร้อมไหม
พร้อมจ้า
หนึ่ง สอง สามไป
และแล้วเต่าน้อยก็รอดพ้นภยันตรายมาได้ จึงมาหาคุณแม่และมาขอโทษคุณแม่
เย็นมากแล้วพี่ของเจ้ายังไม่กลับมาสักทีเลยไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่า นี่ไง โอ๊ยแม่จ๋า แม่เป็นอะไรลูก เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น หนูไม่เชื่อแม่ ไปเดินเล่นน่ะแล้วก็เจอ จระเข้โกหกอ่ะ เขาบอกว่าเขามีของเล่นมีขนมนะเขาจะให้กินพาไปบ้านเดินตั้งไกลอ่ะ เสร็จแล้ว ก็จับมากินด้วยแม่ หนูขอโทษหนูไม่เชื่อแม่
ไม่เป็นไรลูกอ่ะลูก ลอดภัยมาก็ดีแล้วนะ แม่บอกแล้วนะว่าอย่าไว้ใจใครไงลูกเพราะว่าอันตรายมีอยู่รอบตัวเราเลยลูกจำไว้นะ จ้าจ้า น้องๆด้วยนะ เออ ว่าคนแปลกหน้านะ เปล่านะ ไม่เป็นไรลูกปลอดภัยกลับมาก็ดีแล้วล่ะ จำไว้นะลูกนะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวยไหมลูก สวยนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันแล้วกันนะ ไม่เป็นไร ลูกปลอดภัยมาหาแม่แม่ก็ดีใจแล้วล่ะนะไม่เป็นไรนะ แต่ลูกต้องฟังคำสอนของแม่ไว้นะลูกนะ เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวนะ
และแล้วเต่าน้อยก็สำนึกผิดแล้วก็สัญญากับแม่ว่าต่อไปจะเชื่อแม่
ตามหาเจ้าเต่าแสนนานก็ไม่เจอ เดี๋ยวเราจะย้ายที่ไปตามหาเด็กๆ พวกเด็กๆจำไว้ดีๆนะ พวกเจ้า ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ อาจจะได้รับอันตรายอย่างเต่า ระวังตัวไว้ให้ดีๆ
และแล้วเต่าน้อยก็รอดพ้นจากภยันตรายไปหาคุณแม่ได้ บทเรียนครั้งนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญยิ่งสำหรับเต่าน้อยที่ไม่เชื่อแม่ นิทานเรื่องนี้ก็จบลงอย่างมีความสุขนะคะเด็กๆ เรามาร้องเพลงเต่าเรียกครอบครัวเต่ากันดีกว่านะคะ 1 2 3 เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัวคลุกคลุกโผล่โผล่มันทำหัวคลุกคลุกโผล่โผล่ เอาละค่ะ และแล้วพี่นิทาน แล้วก็พี่ตัวละครทุกๆตัวก็มานั่งอยู่ตรงหน้าเด็กๆแล้ว บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ เด็กๆควรที่จะเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ เวลาคุณพ่อคุณแม่พูดอะไรให้เชื่อฟัง เรามา รู้จักกับพี่ๆนิทานกันดีกว่านะคะ
สวัสดีค่ะครูโอค่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าครูโอเล่นเป็นอะไรคะ เป็นปลาวาฬค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้คุณหลิวแสดงเป็นอะไรเอ่ย สาหร่ายเอ๊ะสาหร่ายช่วยใครคะวันนี้ ช่วยเต่าน้อยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูหลินเล่นเป็นอะไรคะเด็กๆเอ๊ะเป็นอะไรคะ คล้ายๆเต่าเลยแต่ว่าเป็นตะภาพน้อยและเด็กๆรู้ไหม คะว่าตะภาพน้อยเนี่ยเขา ทำอะไรบ้างเมื่อกี้ออกมาแป๊บหนึ่งเลยใครจำได้บ้างเอ่ย มาเล่นกับเต่าแล้วพอจระเข้ออกมาปุ๊บ แล้วตะภาพน้อยก็ช่วย เตือนสติให้เต่าว่าเนี่ยอย่า ไปเอาของจากคนแปลกหน้านะไม่อย่างนั้นเราจะเป็นอันตรายค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะครูหลิงค่ะแสดงเป็นอะไรคะ จระเข้ถูกต้องแล้วแล้วทำไม ด้วยนะคะครูหลิงแสดงเป็นจระเข้ มาเตือนสติให้เด็กๆทำไมคะ ไม่เชื่อฟังคนแปลกหน้านะต้องเชื่อฟังใครคะ ใช่ค่ะเด็กๆต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เชื่อฟังคุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับแสดงเป็น อะไรครับ เป็ดเป็นเพื่อนกับ เต่าใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะพี่เต่าแสดงเป็นอะไรคะ แม่เต่าแม่เต่าสอนลูกๆว่ายังไงนะ ให้อะไรเอ่ย ห้ามหนีไปไหนแล้วก็อย่าไว้ใจคนแปลกหน้าใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องพีแสดงเป็นอะไรคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูรุธแสดงเป็นอะไรคะลูก
พี่เต่าเป็นยังไงคะพี่เต่าเชื่อฟังคุณแม่ไหมคะ พี่เต่าเป็นเด็กดีไหมคะ เป็นเด็กดีต้องเป็นยังไงคะลูก ถ้าอย่างนั้นเด็กๆก็ต้องเป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆทุกคนนั่งตัวตรง ครูแอลขอบัวตูมดอกเล็กๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขอบคุณกัน 1 2 3 ขอบคุณค่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมือ อัง ลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye เราจะมาพบกับชื่อตัวละครกันวันอังคารหน้านะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ เราต้องเชื่อฟังใครคะ คุณพ่อคุณแม่